สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับมาคุยกันพลางๆนะครับรอเซิร์ฟเปิดนะครับกำหนดการนะครับปิดเปิดเซิร์ฟก็จะเป็น สิบโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะอันนี้ทำใจล่วงหน้าเลยนะครับว่าอัปเดตค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับทีมงานแจ้งล่วงหน้ามาก่อนเลยนะครับว่าหกโมงเย็นอาจจะเอาไม่อยู่นะครับอาจจะมีหลุดไปหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มแต่คิดว่าไม่น่าจะเกินสองทุ่มนะอันนี้ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับว่าเซิร์ฟจะเปิดกี่โมงนะหวังว่าจะเปิดได้ตรงตามเวลานะครับกำหนดการก็คือหกโมงเย็นนะครับฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงเช้าสักหน่อยนะครับเผื่อบางคนเนี่ยยังทำภารกิจต่างๆในเกมยังไม่ครบอ่าก่อนจบรอบโคโรโบโอเวอร์ลอดอันนี้คือโค้งสุดท้ายแบบสุดๆแล้วนะซึ่งจะไปสิบโมงเช้าอ่ะคลิปเดี๋ยวลงสักแปดโมงแล้วกันนะเผื่อมีเวลาสักชั่วโมงกว่านะเพื่อที่จะทำภารกิจอ่านะครับหรือบางคนอาจจะยัง ต้องการคู่เทพอ่าอยากจะได้ท่านอาอยากจะได้อัลเบโดนะครับก็เปิดกาชาทิ้งทวนนะครับเพราะว่าตัวเกมก็แจกตั๋วกาชามานะครับอันนี้ผมเข้าเกมมาเป็นตอนเที่ยงคืนนะเพราะว่าตอนสี่ทุ่มก็แจ้งข่าวสารที่เพจผมไปแล้ว TKrangers เกมโซนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งมีประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะอ่านะครับเวลาที่ตัวเกมนะครับมีตารางล็อกอินรายเดือนนะครับหรือว่าตารางล็อกอินพิเศษเนี่ยผมจะแจ้งเตือนที่เพจ TKrangers เกมโซนคือถ้าไม่หลับไม่ลืมเนี่ยผมจะแจ้งตลอดนะคือทำมาโดยตลอดนะเพราะว่าอ่าเป็นการเตือนด้วยให้ความรู้ด้วยนะครับว่าทุกครั้งที่ตารางล็อกอินมานะครับในวันแรกอ่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแทบทั้งหมดจะมาตอนสี่ทุ่มนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาในวันแรกเท่านั้นนะสี่ทุ่มถึงก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับอ่าถ้าเกิดเข้ามาทันเนี่ยพอข้ามเที่ยงคืนอย่างนี้ผมเที่ยงคืนแล้วก็ run เป็นวันที่สองอ่าอันนี้เป็นประโยชน์นะเพราะว่าเราจะเรียกว่าล็อกอินไวอย่างน้อยก็เหมือนกับตีบวกหนึ่งไว้ก่อนเพราะบางคนอาจจะพลาดไงลืมเข้าเกมบ้างไม่มีเวลาเข้าบ้างนะเพราะว่าของรางวัลที่มันจำๆเนี่ยมันมักจะอยู่ในวันท้ายๆอาจารย์นั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะก็คือเข้าเกมมานะครับสี่ทุ่มถึงก่อนเที่ยงคืนนะครับข้ามเที่ยงคืนมันก็จะ run เป็นวันที่สองนั่นเองนะครับ อ่ะก่อนอื่นครับขอโปรโมทร้านเติมเกมซื้อขาย ไอ ดี นะครับ Lady Ann นะเจ้าใหญ่ไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยากจะเติมเกมนะครับทั้งซื้อ Ruby แพ็กเกจต่างๆอ่าอันนี้คือมีทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับแต่ว่า iOS นี่จะมีจำนวนจำกัดฉะนั้นเนี่ยรีบไปติดตามอ่าติดตามที่เพจเอาไว้นะเพราะว่าถ้ามี iOS เนี่ยโควต้าจะจำกัดอันนี้น่าจะรู้กันแล้วนะว่าถ้าเติม iOS เนี่ยจะมารับใน Android ไม่ได้นะครับแพ็กเกจก็ด้วยนะแพ็กเกจต่างๆที่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ยสมมติซื้อ Android นะครับไปรับใน iOS ไม่ได้ซื้อ iOS ก็มารับ Android ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยมันแยกระบบกันนะครับอ่านะครับซึ่งไปดูอ่าที่เพจอ่าสอบถามที่เพจก่อนนะครับว่าอ่าราคาล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้จะรออ่าเปิดเซิร์ฟมาก่อนแล้วกันก็ได้นะครับว่าราคาล่าสุดที่เพจเนี่ยอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าจะซื้อขาย ไอ ดี นะครับก็ไปที่เพจได้เลยนะครับอาจจะซื้อหรืออาจจะขายนะราคามีตั้งแต่แบบหลักร้อยครับอ่า ไอ ดี เจ๋งๆหน่อยก็หลักหมื่นไปจนถึง ไอ ดี ระดับเทพๆนะก็คือราคาหลักแสนเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอ่าไปได้เลยนะที่เพจของ Lady Ann นะครับ อ่านี่คือเรียกได้ว่าเข้าสู่ซีซั่นเก้านะครับแจกแบบนี้มาผมว่าโอเคนะถือว่าเป็นการเปิดประเดิมที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับเขาใช้คำว่า Event Login พิเศษเดือนพฤษภาคมนะแต่ว่าเมื่อวานครับในไลฟ์ช่อง YouTube อันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับอ่าส่วนแบบสอบถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขายังไม่ได้แจกนะทีมงานเขาบอกว่าแก้ไขล่าสุดเนี่ยจะต้องรอนะครับหลังจากจบกิจกรรมแบบสอบถามนะครับอ่าประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันอ่ะไม่เป็นไรตัวกระชากเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าแบบสอบถามเนี่ยถือว่ามีผลนะอ่าต่อตัวเกมนะเขาจะได้นำข้อมูลไปนะครับ อ่ะช่วงนี้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสนะคนแบบเลิกเล่นขาย ไอ ดี ทิ้งนะครับเอ่อเพียบเลยนะครับผมมองว่ามันเป็นวัฏจักรของทุกเกมนั่นแหละนะครับแต่อย่างกับเกม Line Ranger เนี่ยคือล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นกระแสที่ว่าพอรู้อัปเดตอ่าก็จะบอกว่าเฮ้ยอัปเดตไวไปไหมเล่นยากเล่นไม่ไหวนะครับรูบี้ราคาแพงยังปรับราคาอีกเอออันนี้คือถ้าสุดท้ายเราคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงก็โบกมือ bye bye นะผมไม่ลังนะสำหรับคนที่แบบไม่มีใจนะส่วนคนที่แบบทำความเข้าใจได้หรือรอดูของจริงก่อนนะก็น่าจะได้รู้กันแล้วครับว่าไลฟ์นะครับที่ช่อง YouTube ทางการครับอันนี้กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่อยู่กันในไลฟ์นะครับก็สูงสุดพันกว่าคนโหถือว่าโอเคนะเพราะว่าอ่าช่อง YouTube ของ Ranger ทางการเนี่ยเพิ่งสร้างมาใหม่เอี่ยมเลยตอนแรกเราคุยกันว่าคงไม่น่าจะเกินสามร้อยมั้งเต็มที่สุดๆก็น่าจะห้าร้อยสุดท้ายทะลุไปพันกว่านะครับอ่าซึ่งเมื่อวานก็อ่าผมกับลุงยุทธก็เรียกได้ว่าเต็มที่อ่าแม้ว่าเชียร์บอลจะแพ้นะแต่ว่าเมื่อวานทำงานเราก็ต้องเต็มที่นะครับแล้วก็ทุกอย่างเราทำตามกติกานะเพราะว่าเราเนี่ยดึง จี เอ็ม มา spoil นะครับซึ่งเราตกลงกติกาเองเลยว่าถ้าสุดท้าย จี เอ็ม แพ้เนี่ย จี เอ็ม ก็ต้อง spoil เหมือนตอนที่ผมไปอ่าทำหน้าปั้นแลนน่ะนะครับแล้วก็ไปแจกนะครับกบเก้าดาวอันนั้นก็เหมือนกันเป็นกฎกติกาเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเป็นกติกาซึ่งถ้า จี เอ็ม แพ้ต้อง spoil ส่วนถ้าลุงยุทธกับ ที เค แพ้ก็ต้องโดนลงโทษเออของทุกอย่างมีราคาต้องจ่ายนะเพียงแต่ว่าเมื่อวานแจกแจกจ่ายแพงเกินนะจ่ายแพงไปนะหน้าข่าวว่ากันทั้งคู่เลยนะเรียกได้ว่าสะใจ จี เอ็ม แล้วล่ะนะอ่ะซึ่งเมื่อวานก็โอเคนะเราเต็มที่นะครับก็เลยได้ spoil กันแบบตึงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องอัปเดตกันนิดนึงนะอัปเดตเข้าสู่ซีซั่นเก้านะครับก็เปิดตัวไปด้วยการแจกตั๋วกาชากับกบดำอ่าอย่างน้อยก็ยังดีนะอ่าผมมองว่าอ่าผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับคือการอัปเดตเข้าสู่ซีซั่นเก้านะครับจะกินเวลาลากยาวเลยนะอ่าอันนี้คือเป็นข้อมูล ที่ผมได้มาโหค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่าคงจะยังบอกได้ไม่หมดนะอาจจะบอกได้แค่บางส่วนนะครับอัปเดตซีซั่นเก้าเนี่ยกินเวลาลากยาวนะครับไปจนถึงมีนาคมปีหน้าอ่าซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นครบรอบสิบปีเกม Line Rangers อ่ากระแสที่คนขายนู่นนี่นั่นบอกว่าเดี๋ยวเกมจะปิดตัวเดี๋ยวเกมจะต้องเจ๊งนะพัฒนาไปถึงตรงนู้นแล้วนะพัฒนาไปถึงครบรอบสิบปีเกม Line Rangers แล้วนะครับแล้วก็เตรียมจะวางแผนพัฒนาต่อไปอีกอ่าครับแต่ว่าตรงนี้เอาซีซั่นเก้าเอาซีซั่นเก้าก่อนนะคือผมเนี่ย คันปากจริงๆคือรับข้อมูลมาเนี่ยค่อนข้างจะว้าวมากนะครับในจุดที่รู้นะอ่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าผมเองก็มักจะได้ข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็จะทยอยทยอยบอกในคลิปไปเรื่อยๆนะครับอย่างเกียร์แปดดาวเราก็เคยเล่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าว่าอ่ามันเป็น plan year ของปีนี้เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนปรากฏว่ามาตอนนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยมันดูมาไวไปไหมแต่พอเห็นข้อมูลทุกอย่างปุ๊บเข้าใจได้เลยว่าแบบเออมันก็ยังโอเคนะอ่ะซึ่ง plan ของอ่าอัปเดตซีซั่นเก้าเนี่ยซึ่งจริงๆลากยาวไปถึงซีซั่นสิบนะครับอ่าซีซั่นสิบยังเอาเป็นครบรอบสิบปีไปก่อนซีซั่นสิบยังนะครับก็มันมีข้อมูลการอัปเดตที่แบบหลายจุดคือแบบโอ้โหถ้าสุดท้ายมันมาได้ทั้งหมดตาม plan นะผมใช้คำว่าว้าวว้าวว้าวเลยนะอ่าแต่สุดท้ายต้องรอดูครับอ่ารอดูของจริงนะเพราะว่าทุกการอัปเดตเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะบางทีทำทันทำไม่ทันติดข้อกฎหมายทำแล้วไม่สำเร็จก็อาจจะไม่ผ่านแต่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างที่อัปเดตออกมาแล้วแน่นอนเราต้องมาดูกันหน้างานมันอาจจะไม่ดีเสมอไปนะอ่าหรืออาจจะไม่ดีสำหรับทุกคนหรืออาจจะไม่ดีสำหรับบางคนอ่าถ้าไม่ดีก็ feedback กันไปแล้วก็รอติดตามกันดูว่าอัปเดตจะมีอะไรบ้างผมบอกได้ครับว่าโอ้โหมีหลายจุดที่แบบบอกว่าติดตามผมไปเรื่อยๆนะค่อยๆ spoil กันไปทีละเล็กทีละน้อยนะเอาเท่าที่พอจะบอกได้แล้วกันนะครับ โอเคครับก็อัปเดตนะในส่วนของอ่าเปิดเซิร์ฟนะครับอ่านะครับเปิดเซิร์ฟ Ranger ก็จะมีตัวใหม่มาสามตัวนะอันนี้เป็นข้อมูลในไลฟ์ของเมื่อวานนะน่าจะได้ดูกันแล้วนะครับไปดูย้อนหลังกันได้นะอ่าที่ Line Ranger Thailand นะครับเดี๋ยวผมหาลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะจะได้ไปดูครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับก็เมื่อวานเป็นสดก็จะต้องไปดูในโหมดของสดนะครับอ่ะ Ranger ตัวใหม่สามตัวยังไม่มีรูปนะเขาไม่ให้ spoil รูปนะครับก็จะเป็น Ranger ธาตุปกติสองตัวนะก็จะเป็นตัวมูนนะมูนพลังไฟนะครับก็ทำเป็นเก้าดาวได้ส่วนเก้าดาวนี่มีหยุดห้าวินาทีให้เลือกด้วยไม่ได้ให้เลือกดิให้สุ่มนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโคนี่นะครับโคนี่ก็จะเป็นไหวพริบน้ำนะครับก็จะมีแค่ร่าง hyper นี้ต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้รับมาล่าสุดสุดท้ายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้หรืออาจจะตรงตามนี้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะตามนั้นครับแล้วก็ตัวสุดท้ายบราวแสงว่องไวโหตัวนี้น่าสนใจมากเพราะเขาบอกว่ามันเชิงเชิงแบบประมาณหนอนแสงอ่ะเออเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเชิงเชิงหนอนแสงก็ถือว่าโหดเลยนะครับอ่าเป็นบราวแสงว่องไวนะส่วนธีม Ranger น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นธีมแบบไทยๆอ่ะเมื่อวานที่เราบอกว่าเป็นไดโนเสาร์เนี่ยมันก็คือเป็นเชิงเชิงไก่ทองชาละวันจระเข้ประมาณนี้แหละนะสุดท้ายธีมเดี๋ยวไปรอดูนะอ่ะส่วนป้อมก็เป็นป้อมไทยตามนี้นะครับก็เป็นรูปที่หลุดมาก่อนหน้านี้แล้วสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นนะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเครดิตต้องให้เครดิตกับ จี เอ็ม พี เอ็น เลยที่เมื่อวานมาออกไลฟ์กับเรานะเพราะว่าเขาขอเลยนะครับว่าขอให้พฤษภาคมเนี่ยเป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นของคนไทยคือทำเพื่อเป็นคนไทยเลยแล้วก็ผ่านคือข้อมูลหลายอย่างผมเพิ่งรู้จริงๆนะว่า อ่ามันจะมีเรื่องของการโหวตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะอ่าหลายๆประเทศนะก็จะมีผลว่าอ่าเช่น Ranger รอบนี้ต้องการให้มันเก่งขนาดไหนให้เป็นธีมอะไร collabo อาจจะเป็นเรื่องอะไรจะเทไปทางญี่ปุ่นทางไทยหรือโหวตอะไรยังไงเนี่ยทุกอย่างมีผลทั้งหมดนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมแต่จริงๆเนี่ยผมคาดการณ์อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะมีผลก็คือรอบของอ่า collabo นะครับสลามสองนะครับว่าเฮ้ยทำไม Ranger ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนะครับคือเขาก็วางเอาไว้ที่ประมาณนั้นก็คือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้กากนะอ่าคนที่บอกว่ากากเนี่ยก็คงจะเทพมากเหลือเกินนะครับก็เลยมองว่ากากนะนี่ก็จะมองได้นะคือความสามารถเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ผมก็ยังมองว่ามันยังโหดแล้วก็กลับมาได้ในทาง combo เพียงแต่ว่าถ้าจะโหดในระดับสูงก็เอาตรงๆก็ยังไม่ถึงนะทาง combo ระดับสูงมันยังเป็นแบบตัวหนืดกับหยุดห้าวินาทีนะครับฉะนั้นความเก่งก็จะประมาณหนึ่งคืออย่างรอบนั้นเนี่ยเขาเทนะครับไปให้เกียร์มากกว่าเพราะว่าเกียร์เป็นเกียร์อาวุธใช่ไหมโจมตี skill โดนแน่นอนเขาขายเกียร์เออรอบนั้นก็เลยแบบเออว่ะเขาขายเกียร์จริงๆ Ranger มันก็เลยไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้ปรับด้วยนะทุกอย่างมีเหตุผลนะครับอ่าก็เป็นการโหวตนะสุดท้ายโหวตมายังไงเนี่ยสุดท้ายเป็นผู้พัฒนานะที่ตัดสินอ่ะรอบนั้นมันก็เลยเป็นแบบนั้นนะอ่ะส่วนรอบนี้เขาก็โอเคโหวตให้ทางไทยเนี่ยทำเป็นธีมไทยหมดเลยนะครับ Ranger แล้วก็เกียร์นะครับอ่ะ Ranger ก็ตามที่บอกนะครับส่วนแสงมืดเก่ากลางเดือนเขายังไม่ให้บอกเออเขาบอกมาบางตัวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาใกล้ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็จะมีแสงสองตัวมืดสองตัวนะเออถือว่ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะแสงสองตัวมืดสองตัวนะครับเดี๋ยวเราติดตามนะยังไม่มีตัวเก่าทำเป็นเก้าดาวนะของเดือนนี้นะครับแสงมืดเก่าก็มากลางเดือนนะใครอยากได้ตัวเก่าก็รอดูแล้วกันนะครับอ่ะส่วนเกียร์แปดดาวแจกนะครับก็เป็นธีมเรียวนาดนะครับสุดท้ายก็เป็นหูฟังตามนี้นะครับอ่าซึ่งก็เบื้องต้นนะอย่างแรกนะครับ login รอยี่สิบวันนะครับอันนี้จะต้องนับต่ออ่ะใครที่ login ไปแล้วอ่ะอย่างผมล่าสุดเดี๋ยวดูนิดนึง ของผมก็น่าจะ ต้องประมาณสักเกือบเกือบหกสิบวันเพราะว่า สงกรานต์เราพลาดไปค่อนข้างจะเยอะครับอันนี้ไม่มีกำหนดนะครับอ่ะห้าสิบเก้าวันแล้วอันนี้ไม่มีกำหนดนะครับว่าจะไปจบเมื่อไหร่เพราะว่าเขาจะต่อไปเป็น login ร้อยยี่สิบครั้งเนี่ยจะเป็นเกียร์หูฟังเรียวนาดแปดดาวแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับอันนี้อาจจะนานนิดนึงนะถ้าเป็น ไอ ดี ช่างใหม่ก็สี่เดือนเต็มๆครับส่วนอีกหนึ่งชิ้นเนี่ยยังไม่การันตีบอกก่อนว่ายังไม่การันตีนะครับแต่ถ้าโชคดีเขาจะแจกเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นซึ่งส่วนตัวนะอันนี้เขายังไม่ได้บอกนะส่วนตัวผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงอาจจะเป็นตาราง login รายเดือนนะครับหรือว่าตาราง login พิเศษหรือจะเป็นภารกิจพิเศษเพราะว่าในส่วนของ login เนี่ยเหมือนมันเป็นสิ่งที่ตัวเกมเนี่ยเขาตั้งใจจะทำเอาไว้ให้ในการ login ยาวๆอ่านะครับอย่างสมมุติเราทำ Seven Day Festival เนี้ยเราก็ได้รองเท้าเรียวนาดเจ็ดดาวนะครับใน Seven Day Festival ของ ไอ ดี สิบ ไปดูคลิปกันได้นะครับแล้วก็ login ก็ได้อีกอ่าฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า สุดท้ายเนี่ยเกียร์หูฟังเลียวนาดเนี่ยน่าจะมาสองชิ้นนะอันนี้ต้องต้องลุ้นนะอีกชิ้นหนึ่งผมคิดว่าน่าจะมีแจกน่าจะได้ในเดือนหน้าให้ใช้เพราะว่า patch มันเป็น patch เก้าดาวเออเป็น patch เกียร์แปดดาวแล้วอะมันก็ต้องแบบให้ใช้กันสักชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ะส่วนเกียร์ขายนะครับก็จะมีสองชิ้นนะอ่าสองชิ้นนี้ก็จะเป็นเกียร์แปดดาวธีมไทยนะครับก็เรียกได้ว่ามาเป็นพิเศษผมเบื่อไอ้ pop-up นี่มากนะไอ้ pop-up ตรงนี้เนี่ย ช่วงนะครับอ่าไลฟ์ของเมื่อวานเนี่ยน่าจะได้คำตอบแล้วนะว่าสุดท้ายอาจจะไม่ได้ปรับราคาอะไรเลยก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะอันนี้ผมยังไม่การันตีนะแต่ว่าจากปากทีมงานไทยคือเขาเป็นการเหมือนแจ้งเตือนของอ่า iOS นะครับสุดท้ายจะไม่ได้มีการปรับราคาอะไรเลยก็ได้นะครับอ่าฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูไปพร้อมกันนะครับอ่ะเกียร์สองชิ้นนะก็เขาบอกว่าเป็นเกียร์ อาวุธหนึ่งชิ้นแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายจะเป็นตกแต่งหรือป้องกันอันนี้เขายังไม่ได้ฟันธงนะด้วยความที่ว่าเกียร์หูฟังเรียวนาดเนี่ยพอเป็นหูฟังปุ๊บเนี่ยมันน่าจะเป็นตกแต่งก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วป้องกันหายไปไหนหนึ่งชิ้นอ่าฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะคือถ้าสุดท้ายหูฟังมันเป็นป้องกันเนี่ยเกียร์ขายก็จะเป็นตกแต่งหนึ่งชิ้นตรงนี้น่าจะสลับกันคือผมไม่คิดว่ามันจะเป็นตกแต่งทั้งคู่น่าจะมาครบสามชิ้นอ่าเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะ step น่าจะเป็นประมาณนี้นะแต่แน่ๆมีอาวุธแน่นอนหนึ่งชิ้นนะซึ่งก็น่าจะมีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับส่วน สายของ Ranger รอดูก่อนผมไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่จำได้ผมทำโพยหายเท่าที่จำได้เนี่ยหูฟังเรโอนาร์ดเป็นสายว่องไวนะครับเป็นเกียร์ของสายว่องไวนะเออนะครับส่วนอาวุธกับอีกชิ้นหนึ่งที่เอามาขายเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูพร้อมกันนะครับส่วนสายเติมกระจุยกระจายนะครับก็เดือนหน้าเกียร์เนี่ยการันตีนะครับสิบห้าครั้ง สามพัน ruby เนี่ยก็จะสุ่มนะครับจากหกดาวแล้วก็เจ็ดดาวก็แปดดาวเจ็ดดาวน่าจะเป็นเกียร์โรนาร์ดเอามาปนๆกันนะอ่าส่วนยี่สิบห้าครั้งก็น่าจะเป็นเจ็ดกับแปดดาวเจ็ดนี่ก็เป็น ก็น่าจะเป็นเกียร์โรนาร์ดอะผมไม่แน่ใจนะโรนาร์ดเก่านี่แหละนะครับแล้วก็สามสิบห้าครั้งเป็นการันตีเลือกนะครับแปดดาวมาหนึ่งชิ้นอันนั้นเนี่ยใส่เติมกระจุยกระจายเนี่ยได้ใช้กันแน่นอนนะเกียร์แปดดาวหนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะในส่วนของเกียร์ครับ skill plus ก็คือ skill บวกอ่ามีหลายคนงงอยู่นะครับว่าอ่ามันมีการใช้งานอะไรยังไงนะครับคือเกียร์แปดดาวเนี่ยมันจะมีค่าทั้งหมดห้าค่านะครับสามค่าแรกก็คือสามค่าพื้นฐานนะที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับสามค่าพื้นฐานก็เป็นค่าเกียร์ที่ล็อกมาเลยนะครับแล้วก็ option สี่อ่าที่เรารู้กันนะ option สี่ก็คือใส่ตามสายใส่ตามธาตุก็จะเลือก option ได้นะครับส่วนสุดท้ายเป็น skill plus อันนี้จะเป็นค่าที่เขาล็อกมาเลยกับเกียร์แปดดาวนะครับซึ่งพอมีตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้โหดมากมายนักเพราะว่ามันถูกล็อกนะครับพอมันถูกล็อกมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเอาเกียร์อันนั้นเนี่ยไปใส่กับ Ranger ที่มี skill อันนั้นด้วยอ่าซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเกียร์ เขาบอกว่าอย่างเกียร์อาวุธเนี่ยก็จะเป็นโจมตีพื้นที่นะครับอ่ะโจมตีพื้นที่คือแบบนี้นะ อ่านี่ครับคือสร้างความเสียหายของพลังโจมตีลงพื้นที่อันนี้คือโจมตีพื้นที่นะก็คือหมายความว่า เกียร์อาวุธของรอบหน้าแปดดาวเนี่ย damage ก็จะหนักโพกขึ้นมาผมไม่รู้ว่าเขาจะคูณในประมาณไหนนะอ่ะสมมตินะสมมติว่าอ่าเราเอามาใส่ให้กับเอมิเลียได้สมมติใส่กับเอมิเลียได้นะ damage ตรงนี้สามสิบเท่ามันอาจจะเพิ่มเป็นห้าสิบเท่าหกสิบเท่า เออก็คือโหดแบบโหดไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้าก็คงน่าจะเสียตังค์กันในส่วนของเกียร์อาวุธนะเกียร์อาวุธน่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันทำเป็นโจมตีพื้นที่นะครับก็คือเป็น damage นั่นแหละนะครับมันก็จะทำให้ damage โหดกว่าเดิมครับอีกชิ้นหนึ่งจะเป็น skill heal นะครับก็น่าจะ heal โห heal เดิมมันโหดอยู่แล้วว่าผมไม่รู้ว่ามันโหดได้มากกว่านี้ยังไงนะเพราะว่าเราเล่นด่านวิ่งเนี่ยเราเคยเห็นกันแล้วนะครับว่า skill นะฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยมันเด้งเต็มเด้งเต็มเด้งเต็มตลอดเลยนะครับซึ่งพอทำให้มัน heal โหดกว่าเดิมเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าจะโหดได้มากกว่านี้ไหมอ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเกียร์แปดดาวสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับส่วนชิ้นแจกฟรีขออภัยจริงๆลืมอันนี้คุยกันหลังไมค์แล้วก็ผมจดโพยไว้เรียบร้อยแล้วหาโพยไม่เจอนะครับเมาแป้งอยู่นะผมจดโพยไว้จำไม่ได้นะครับว่าค่าล็อกของเกียร์แปดดาวแจกฟรีเนี่ยคืออะไรอ่ะใครจำได้หรือมีหลุดในไลฟ์มาบอกกันนิดนึงผมจำไม่ได้นะว่ามีบอกหรือยังนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลมาสอบถามกันอีกทีนะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้น skill plus ของแปดดาวก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่าฉะนั้นก็อาจจะแบบจะต้อง match up กันนิดนึงอ่ะสายธาตุ Ranger ต้องมาตรงกับค่าแปดดาวล็อกอีกอ่าว่าจะใส่ตรงกับอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว damage คือมันก็โจมตีพื้นที่หมดนะ อันนี้ครับของพลังโจมตีลงพื้นที่หมดนะครับตัว damage มันจะเป็นแบบนี้หมดนะ อ่าอันนี้ damage นี่โจมตีลงพื้นที่คืออันนี้ก็คือเป็นเกียร์ damage นะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่ง heal เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ heal กันทั้งนั้นนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเอาไปใส่กับตัวอ่าพื้นฐานเดิมๆได้นะครับ heal นี่เราใช้กันหลายตัวอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะว่า heal ก็จะเป็นพื้นฐานเลยนะครับโหอย่างเงี้ยฟื้นฟูพลังชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีเจ็ดวิเนี่ยมันเด้งเต็มตลอดเลยนะเออทุกเจ็ดวิเราก็เลยไม่รู้ว่าค่าล็อกของแปดดาวเนี่ยมันจะมีผลอะไรยังไงนะครับอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะสำหรับใส่เติมกระจุยกระจายนะครับตั๋วนะครับอันนี้ผมน่าจะหมดไปแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับคือตรงนี้ครับตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวอ่าก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั๋วปลุกพลังอ่าเขาเรียกตั๋วปลุกพลังนะครับก็คือตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเนี่ยจะมีขายในแพ็กเกจอ่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสุดท้ายจะแจกทั้งหมดกี่ชิ้นอ่ามีกี่แพ็กเกจมีแพ็กเกจอะไรยังไงบ้างอาจจะมีหลายๆแพ็กเกจไปไม่รู้นะครับอาจารย์นั้นเนี่ยสายเทพๆนะครับที่ต้องการเปลี่ยนความสามารถเก้าดาวนะครับก็กำตังได้เลยนะครับส่วนราคาก็คงยังไม่ได้ขึ้นตั้งแต่แรกนะอาจารย์นั้นเนี่ยสมมติแพ็กเกจมาขายก็รีบรีบตุนเลยครับรีบไปเติมกันได้เลยนะครับเพราะว่าอ่าส่วนใหญ่เวลาเขาก็จะเป็นประมาณนั้นนะส่วนด่านวิ่งก็ได้บอกไปแล้วนะว่า เดิมจะยังเป็นเกียร์เจ็ดดาวอยู่นะครับแผนอนาคตก็คงจะต้องเปลี่ยนแหละแต่ว่าเขายังไม่ได้แจ้งว่าจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์วิ่งจะยังเป็นเกียร์เจ็ดดาวอยู่นะครับแล้วก็ จี เอ็ม ก็เป็นคนพูดเองนะว่าเบื้องต้นเกียร์เจ็ดดาวก็จะยังโหดอยู่นะครับเกียร์เจ็ดดาวจะยังโหดอยู่นะด้วยความที่ว่าเกียร์แปดดาวเนี่ยมันเป็นแค่ skill ล็อกที่บวกขึ้นมาแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะโหดกว่าความเป็นจริงขนาดไหนต้องรอเปิดได้ก่อนอ่าเราต้องทดสอบก่อนนะยังไม่มีใครรู้ครับว่าเป็นโจมตีพื้นที่เนี่ย จะดุดันกว่าเดิมไหมอ่าจะดุดันกว่าอัปเกรดธาตุไหมใช้ร่วมกับอัปเกรดธาตุจะโหดขนาดไหนเอออันนี้ต้องรอติดตามไปพร้อมกันนะครับอ่าในส่วนของเกียร์แปดดาวนะครับฉะนั้นเนี่ยการอัปเดตอย่างที่ผมบอกนะ step เหมือนเดิมครับการเปิดเกียร์เนี่ย ruby เหลือยังไงก็ต้องแบ่งเปิดอยู่ดีนะครับเพราะว่าความสำคัญเนี่ยเบื้องต้นผมยังให้ความสำคัญที่ Ranger ก่อนอ่าควรจะมี Ranger ตัวดีๆนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยๆไล่เปิดหาเกียร์นะครับอ่ะส่วนสุดท้ายนะ Ranger เอ็น เอฟ ที อาจจะเมื่อวานเราบอกกันว่าอ่าเป็น Ranger ตัวพิเศษอ่าด้วยความที่ว่าติดข้อกฎหมายพูดในไลฟ์ไม่ได้นะครับ Ranger เอ็น เอฟ ที นะก็คือตรงนี้ อ่าก็ คงไม่น่าจะพลิกล็อกนะครับคงจะเป็นซัลลี่ดาวินชีนะครับเพราะว่าทีมงานเขาบอกว่า อ่าคือผมเอาข้อมูลงัดไปถามหมดเลยอ่ะตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับว่าเฮ้ยอันนี้ติกิออกมาก็ไม่ได้ใช้นะครับตัวบาบามี่เนี่ยโอ้โหข้อมูลลงตัวเกมไปแล้วโดนสับขาหลอกหมดเลยครับไม่ใช่นะเขาก็บอกว่าตัวละครเนี่ยแน่นอนมันต้องไม่ซ้ำนะครับแล้วเขาก็บอกว่าคือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันเกิดของตัวซัลลี่นะครับเขาก็เลยบอกว่าตัวละครเป็นซัลลี่แล้วเขาบอกว่าซัลลี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวตึงนะในลีกประมาณหนึ่งเลยนะครับเออแล้วพอเขาบอกว่า Ranger เขาก็คือ Ranger เราจบเลยครับสรุป เอ็น เอฟ ที เป็นดาวินชีนะแต่ไม่ต้องห่วงนะน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าอ่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันแย่งกันซื้อห้าสิบชุดซึ่งยากมากนะครับแย่งกันซื้อนี่ก็ยากมากนะครับใครมีบอกล่วงหน้าเลยนะ ยืมรีวิวนะครับอยากจะรู้ว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะยิ่งมีโจมตี skill โดนแน่นอนนะเออเพราะว่าพื้นฐานมันน่าจะต้องมีก๊อปปี้นะครับอ่าแล้วก็อ่าอยู่ในตรงนี้ที่สุ่มกันเนี่ยอีกห้าร้อย อ่าฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายทั้งหมดในเกมจะมีแค่ห้าร้อยห้าสิบตัวซึ่งเอาตรงๆไม่เยอะเมื่อเทียบกับจำนวน ไอ ดี ที่เล่นอยู่จริงเนี่ยหลากหลายหมื่นอ่านี่เป็นข้อมูลที่ผมหามาอีกทีนึงนะอ่ามันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับก็คืออ่าจำนวน ไอ ดี ที่ activate อยู่จริงในเกมเนี่ยมีหลายหมื่นนะครับแต่ว่าคนที่เปิดได้จะมีแค่ทั้งหมดนะอ่าทั้งเปิดทั้งซื้อนะครับห้าร้อยห้าสิบชุดฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นจำนวนที่ ยังไม่เยอะอ่ะเรียกได้ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากคือต้องเจออยู่แล้วแต่ว่าเจอไม่เยอะเจอไม่เกลื่อนอ่ะแต่ว่าเจอก็คงมาเล่าสู่กันฟังนะหรือใครเปิดได้ก็เอามาให้รีวิวกันสักนิดนึงอ่าเราได้มีข้อมูลมารีวิวนะครับเอาโอเควันนี้อัปเดตข่าวสารประมาณนี้ครับแล้วก็แน่นอนนะติดตาม ที เค ไปเรื่อยๆทุกคลิปเนี่ยผมจะพร่ำผมจะบ่นผมจะหลุดข้อมูลเนี่ยไปอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าทุกอย่างที่มันจะอัปเดตเนี่ยตั้งแต่ อ่าซีซั่นเก้าไหลไปเรื่อยๆนะจนถึงอ่าครบรอบสิบปีนะครับแล้วก็ไหลหลังจากนั้นเนี่ย โอ้โหมันแบบมีแต่ของดีทั้งนั้นเลยถ้าสุดท้ายทำได้จริงๆนะผมว่าเจ๋งมากๆแล้วก็สิ่งที่เราคาดการณ์ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ spoil เรื่องหนึ่งแล้วกันแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะแต่เขาบอกว่ามันยังมีความเป็นไปได้อยู่ก็คือ Real Time พี วี พี อาจจะไม่ใช่ปลายปีนี้นะปลายปีนี้อัปเดต พี วี พี แน่นอนแต่ Real Time พี วี พี เขาใช้คำว่า ยังอยู่ใน plan นะครับยังอยู่ในความที่อาจจะเป็นไปได้แต่อันนี้คือพูดเฉยๆสุดท้ายเดี๋ยวถ้ามันเกิดมันก็เกิดนะถ้ามันเกิดก็คือทำไม่ได้นะครับอันนี้คือแค่เขาบอกว่ามันยังอยู่ใน plan ที่จะทำนะก็คือ Real Time พี วี พี อ่าอันนี้คือพูดเฉยๆนะอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ครับที่เหลือเดี๋ยวรอดูมีเยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่าโอ้โหคือถ้าเกิดพัฒนาได้แบบนี้ถือว่าค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะในหลายๆส่วนนะเอาโอเควันนี้อัปเดตข่าวสารก็ประมาณนี้รอเซิร์ฟเปิดกันนะลุ้นกันให้เปิดกันได้ตอนหกโมงเย็นนะครับทิ้งท้ายด้วยร้านเติมเกมซื้อขายดีครับ Lady Ann นะครับก็หลักๆนะซื้อ Ruby Package ต่างๆสอบถามไปที่เพจได้เลยนะทั้ง Android แล้วก็ iOS iOS มีจำนวนจำกัดอ่าอัปเดตล่าสุดนะครับราคาเป็นไงก็ทักแชทไปสอบถามราคาได้เลยนะครับส่วนอยากจะซื้อขาย ไอ ดี ก็ไปที่เพจนะอ่าทั้งซื้อขายราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักหมื่นไปถึงหลักแสนใครไม่ไหวขายถูกๆไปเลยผมบอกเลยว่ามีคนพร้อมตามอย่างแน่นอนนะอ่าอันนี้คือจะเป็นวงจรของตัวเกมนะที่คนที่เขาอยากจะมี ไอ ดี เทพๆเล่นอ่าจะได้เปลี่ยนมือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเข้ามาเล่นกันบ้างอ่าใครไม่ไหวก็โบกมือ bye bye กันไปก่อนนะใครไหวก็อยู่ไปด้วยกันนะหรือจะสร้าง ไอ ดี ใหม่เหมือน ไอ ดี สิบของผมก็ได้นะก็เดี๋ยวเราติดตามคลิปกันต่อไปแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้อ่าเราเปิดเซิร์ฟนะครับแล้วเดี๋ยวมาเปิดกาชาดูข้อมูลอัปเดตพร้อมกันนะก็คงจะเป็นช่วงหัวค่ำของวันนี้นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ